สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเอวาอยู่กันที่อะไรลูก
หนูจะไม่ได้
จำไม่ได้
อาสนะ
อาสนะนะคะป่ะ Assana cafe นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ได้หน่อย
เดี๋ยวเราต้องมาเลือกอาหารกันค่ะ
จังเลยที่ซ้ายเหรอ
เอวาเราได้ยินเสียงรถอะไรคะ โอ้
ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงกบ
เสียงกบอ๋อไม่ใช่เสียงกบมันเป็นเสียงรถไฟลูก
นึกว่าเสียงกบจริงๆ
ค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้นะคะเราจะมาที่โซนของเล่นก่อนนะ ที่นี่ ของเล่นน่าเล่นมากๆเลย ป่าเราต้องใส่รองเท้าเล่นป่าเดินขึ้นเลย เดินขึ้นได้ไหม
มันลื่นอ่ะ
เดี๋ยวมามิช่วยดัน จึ๊ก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  โอ้ตรงนั้นมีตะข่ายด้วยค่ะ
มันไปไม่ได้แล้ว
หนูลองเดินไปดูซิหนู ไม่กล้าลงนะคะกำลัง โอ้ เราได้ยินเสียงอะไรไหมคะลูก
ตรงนี้
นี่ตรงนี้มีขี่ม้าด้วยนะ หนูจะลองขึ้นดูไหม เดี๋ยวมามิพาขึ้น เลือกไม่ถูกเลยนะคะตอนนี้ เปลี่ยนมาเล่น ม้ากระดกแล้วนะคะ เลยไป น้องเอวาจะผ่านตะข่ายได้ไหมนะ วิ่งไปแล้ว น้องเอวากำลังวาดรูปอะไรอยู่ลูก ดึงดึงดึงไปเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากมุมของเด็กแล้วนะคะ เรากำลังจะไปดูน้ำตกกัน น้องเอวารอแป๊บนึงลูก นี่ป๊าป๊าเดินมานะคะ แล้วก็เจอชิงช้าอะไรหรอ ป๊าจะนั่งเหรอป๊าป๊าจับลูกก่อน นี่ป๊าป๊าลองเล่นคนเดียวนะคะ <laughs> ข้างล่างก็เป็นลำธารค่ะ <laughs> ไปนั่งกับป๊าป๊าไหมลูก กลัวเหรอ ให้ป๊าป๊ากอดไง
นั่งกับพ่อไง พ่อนั่งกับพ่อเอวาไม่กลัว
นั่งกับพ่อดีไหม
หาอุ้มได้พ่ออุ้ม
ป๊าเดินลงไปในน้ำตกแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ ไปเลย ค่อยๆเดิน ป๊าป๊ามองดูลูกกับแป๊บนึงค่ะ
ไม่ลงมา
มันจะมีน้ำตก
รองเท้าไว้ตรงนี้ ไม่ถอดดีกว่า
มันไม่ถอดอ่ะ ถอดได้ไหม
ว้าว ตรงนี้เป็นป่ามากๆเลย เดี๋ยวป๊าป๊าดูลูกนะ เดี๋ยวแม่ถือแก้วกาแฟให้ ไหนกันนะพ่อลูก <laughs>
ลงไปแล้ว
เอวาจุ่มขาลงไปแล้วครับ
นั่งนั่ง
อ่ะนั่งชมบรรยากาศเดี๋ยวมามิจะถ่ายรูปให้นะคะ
เดินเข้าไป เย่
น้ำใสมากเลยนะคะ สวยปะน้องเอวาค่อยๆลงจับมือกันไป ให้มามีช่วยจับอีกมือหนึ่งไหม
ไม่ต้อง
อ่ะ
มันลงมันลมสาม มันสายก็พอ
ไปค่อยๆเดินนะทุกคน
พอแล้ว
เดินตามบล็อกนะคะ
เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
น้องเอวาหนูนั่งรออะไรอยู่คะ เรากำลังนั่งรอรถไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมา รถไฟมาแล้วจ้า รถไฟถังจ้า น่ารักจังเลย
ไม่เอา หนูไม่อยากให้แม่นั่งมากแม่นั่งอันเหลืองอ่ะ
นี่ไงหม่ามีนั่งอันนี้ได้ไหมคะ นี่หม่ามีจะนั่งอันนี้ นั่งคนละอันเลย <laughs> ตื่นเต้นไหม
เป็นว่าเขาจะพาหนูไปไหน
โอ้พี่เขาจะพาหนูไปไหนคะ โอ้แม่ว่าเขาไปในสวนองุ่นแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าไปที่ไหนกันบ้าง
หนูว่าหนูอยากไปสวนองุ่นอ่ะ
สวนอะไรนะลูก
สวนองุ่น
สวนองุ่นอยากไปใช่ไหมคะ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เรานะคะ เข้ามาในไร่กันแล้ว เอวาหนูดูทางนู้นสิหนูคิดว่าเป็นต้นอะไรคะลูก เหมือนผักเลยเนาะ ผักกาดหรือเปล่านะ เขา เป็นสวนผักกาดที่เก็บแล้ว โอ้ วันนี้เราก็สั่งข้าวไข่ข้นเบคอนนะคะ น่าทานมากๆเลย เอวามาเล่นก็ เอ้ย มากินข้าวก่อนลูก
ไม่เป็นไรเขาเล่นดีกว่า
มา
ค่อยมากินเทียนไม่เทียนหน่อยก็ได้ นะว่าที่นี้อะไรพ่อทำให้ มันน่าจะไม่เหมาะกับเด็กทำ โอ้โหคำเดียว
คำใหญ่เลยแหละ
ไป
ไปไหนนะเอ้า หนีไปแล้ว
ไม่กิน
โอ้ พ่อเป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อย
อืม
น่ากิน